เอาละครับคุณผู้ชมครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และตอนนี้คุณก็อยู่กับผม ENDzk TV นะครับแล้ววันนี้ เราก็มาอยู่กันในเกม MiniWorld Block Art นะครับ ประตูของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วนะครับ ก็ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะผิดนะครับ ก็ วินาทีประวัติศาสตร์ไม่ได้ถูกบันทึกไว้นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลย คือไฟล์เสียงของผมมันพังนะครับ ก็ พูดง่ายๆลืมอัด มันไม่ได้พังหรอก แต่ลืมอัด แค่นี้แหละ แล้วผมก็ได้ ทดสอบประตูนี้ไปแล้วนะครับ แต่ว่า ผมคิดว่ามันน่าจะผิด โอเค ไปต่อยังไงดีนี่ ประตูนี้นะครับ ผมว่ามันน่าจะผิดนะครับ คือ พอ <laughs> ตอนเข้าไปปุ๊บ มันจะเป็นแบบนี้ปุ๊บ ซึ่งอะไรวะ โอเค แล้ว เราก็ ผมก็ได้ไปดูวิธีแก้มาแล้วนะครับ ก็ คือจริงๆแล้วประตูมันต้องขึ้นไปอีก 1ชั้นนะครับ เพื่อ อะไรไม่รู้อะแต่1ชั้น มันต้องขึ้นอีก1ชั้น โอเค ก่อนอื่นเราก็ต้องไป หาอะไรนะ เขาเรียกว่าไปหา อัญมณีก่อนนะครับ แต่เดี๋ยว <laughs> นี่นะครับ ก็เหตุการณ์ต่างๆ มันไม่ได้ถูกบันทึกไว้ก็ช่างมันเถอะนะ เบื่อตรงนี้ว่ะ ขึ้นยากมากอะ โอเค นี่คือของที่ผมได้จากการลง เหมืองนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้เอ่ยกับอะไรไม่รู้บ้าง อาหาร ว่าแต่อ่านสัตว์นี่ใช้ยังไงอ่ะ เอาไปได้ นี่คืออาวุธที่ผมได้มาจากการขุดเหมืองนะครับ ดวงตา โอเค อาหารด้วย ประมาณ10อันแล้วกัน จะหมดแล้ว <laughs> ปลานี้ผมใช้เยอะมากนะครับ หลาย EP แล้ว แต่ว่า <laughs> มันเหลือแค่นี้แล้ว ตอนแรกมีเป็น ประมาณไหนวะ เอาช่างเถอะ จำไม่ได้ เราจะตามหาวันพิจัดจุดนี้แหละไป คือเราจะต้องตามไอ้ อย่าลงกลางน้ำนะเฮ้ย บริเวณนี้เหรอ โอเค เราจะขุดไปบริเวณนี้เลยนะครับ เมื่อกี้เราดูไม่ทัน ไม่ใช่อะไรหรอก ดูไม่ทัน เราจะขุดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงเมื่อไหร่ ที่จริง แล้วก็ผมไปเจอวิธี เปิดแฮ็กแมปอีกแบบนะครับ เปิดแมป เราต้องทำแบบนี้ อ๋อ นั่นไง เจอแล้ว แป๊บเดียวเองเจอแล้ว ยังเร็วเลย รู้สึกว่ามันจะต้องไปด้านหน้าอีกนิดนึงนะครับ ก็เราก็จะ สิ่งตัวอะไร น่าจะอยู่แถวนี้แล้วนะ ทำบักไม่ได้ มา โอ้โห เป็นตัวนี้ ผมว่าผมจะต้องอะไรนะ <laughs> เข้าไปพีชีพเลยล่ะ คิดว่าผมจะต้องเข้าไปพีชีพเลยนะ เพราะว่า มันเป็นตัวระเบิด ถึงยังวะ ขุดตรงนี้เลย คิดว่าจะต้องถอดก่อน พี่ว่าเราจะเข้าไป เอาเฮ้ย ไม่ตายด้วย เดี๋ยว โอ้โห ได้อัญมณีมาแล้ว ได้อัญมณีมาแล้ว ให้ต้นอะไร เก็บไปด้วย จึ๊บ เราสวมใส่ เสียดายนะ เราไม่ได้อาวุธมา สู้เลยป่ะ มันมาอยู่ข้างหลังเราไม่ได้นะ โอเค ช่างมาละ เรากลับเถอะ <laughs> แค่นี้แหละ ขี้เกียจแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันครับ แล้วก็ไปหลับก่อน เราไปตอนเช้าดีกว่า อาโจ จุก จุก the king king the duke king of the duke ตามไม่ทันหรอกเอเวน เอา เฮ้ย เอา มาตามทำไม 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 ไปแล้ว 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 เดี๋ยว เราก็ต้องการ obsidian เพิ่มนี่นะ เดี๋ยวค่อยมาเอา ถ้าผมอยากรู้ว่าธงเนี่ยมันใช้ทำอะไรได้ ตอนนี้มีแค่ผีอะนี่ เกิดบริเวณนี้ เจ็บหลับเลย โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้ว เราก็ต้องมาสร้างประตู เราต้องการลาวาแล้วก็ obsidian นะครับ ผมต้องไปตักลาวาเพิ่มอ่ะ ลาวา 3 2ดิ เราจะเก็บอุปกรณ์เลยนะครับ เราจะเอาไปแค่นี้ เอาแล้วถังมึงเก็บทำไมเนี่ย เราจะเอาไปแค่นี้ <laughs> เฮ้ย แล้วชุดเกราะ เดี๋ยวเราค่อยเก็บแล้วกัน ตอนนี้เราต้องไปเอาลาวาก่อน ไปโลด เราจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เพราะตอนนี้เราแค่มาเอาลาวา เท่านั้นเอง ไป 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 โอเค ตอนนี้เราก็น่าจะได้อุปกรณ์ครบแล้วนะครับ ก็ เรา อ้าว มันครบก็เหี้ยแล้ว ลืมไปว่าต้องการประตู โอ้โห ไม่น่าหลับเลย โอเค เราต้องเอาที่ขุดด้วย สรุปแล้วเราก็ต้องเอาของมาใช้ก่อน <laughs> เราจะมาตกแต่ง เขาเรียกว่าอะไร โบราณสถาน <laughs> ไม่ใช่โบราณสถานหรอก ตั้งชื่อว่าโบราณสถานเอง เราจะขุด obsidian ออกนะครับ obsidian เป็นอะไรที่ขุดยากมากนะครับ คือผมเบื่อ obsidian มาก ไม่แตกอะ โคตรยากอะกว่าจะแตก เราจะติดไว้แบบนี้ เราต้องการอะไรอีกนะ ตักออกมาแบบนี้แหละ <laughs> หลักการตัก เราจะต้องขุด เอามันมา อ๋อ วับ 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 วับซะ อาจจะ <laughs> วับไปอีกโลกอีกแล้ว โอเค เราจะไม่ไร้สาระละ ตั้งใจทำงาน หัว เราตกแต่งกัน obsidian วางตัว ไอหินจาก dungeon วางตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกแน่นอน ตอนนี้เราไม่ใช้ลาวา เราจะมีลาวาไว้จุดหนึ่ง โอเค ดูเป็นไง ก็ สีสัน หลากสีสันดิ ไป ตอนนี้กลับบ้าน ประตูยังไม่เสร็จ เศร้า สิ่งที่เราต้องใช้มีอะไรบ้างวะ คิดก่อน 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 โอเค สิ่งที่เราต้องใช้คือนี่ เราเก็บก้อนหินหมดแล้วนี่นะ 2 ก้อน อ่าฮะ ใช่ อ่ะ แค่นี้ ออปชั่นเสริมฝั่งนู้นไม่มีฮะ ฝั่งนี้มีกล่อง ฝั่งนี้ก็ต้องมี ว้าว <laughs> โอ้ย และไอ้นี่ก็ขุดยากมากด้วย ชิ้นส่วนประตูเนี่ย ความนานในการขุดเหรอ โคตรนาน คือเราต้องวางถุงตั้งแต่แรกเลยเนี่ย เราต้องนั่ง เอาเจ้า เอาเจ้า นี่ ชิ้นสุดท้าย รอบนี้มันต้องถูกนะ ถ้ามันไม่ถูก เหนื่อยเลยนะ นี่ เอา <laughs> เหนื่อยจริง ติดผิด ต้องมาขุดอีกแล้ว กว่าจะแตก โอเค โอเค ตอนนี้เราก็ต้อง ว้าว เราจะวางชิ้นส่วนประตูอีกชิ้นก่อน อีกชิ้นเดียว สวมใส่ โอ้โห ออปชั่นเสริมวันนี้เต็มมาก โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวเรากัน What? เน่ งามไส้แล้วไง มันเล่นยากกว่าที่คิด เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็แต่งตัวครบเซตเลยนะครับ ก็โอเคนะ ก็ไม่ได้แย่มาก อ่ะ ให้ดูนี่ โอ้โห โอ้โห อย่างเท่ครับ <laughs> ไม่เท่เลยเวน มาดิ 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 ผมอยากรู้ว่า damage ของมันตอนนี้ทำอะไรผมได้ไหม มาดีมาดีมาดี อยู่หลังอยู่หลังชัวร์ชัวร์ชัวร์ ตอนนี้เรากล้าสู้เลยนะเพราะว่าตอนนี้ ตีไม่เข้าอ่ะดิ โอเคอีกตัวหนึ่ง เมื่อกี้มันตีผมไม่เข้าเลยนะก็เมื่อก่อนนี่ตี2ครั้งนี่ตายแต่ตอนนี้ ตีครั้งหนึ่งนี่ แค่ไม่ถึงครึ่งอ่ะ ไม่อยู่หลังนะ หลังชัวร์ ไอเชี่ยนี่ มาดี เดินเข้าหานะเดินเข้าหานะ ไอ โอ้ยเหนื่อยเลย เราต้องวิ่งลงน้ำ เพราะถ้าเราอยู่ในน้ำปุ๊บมันก็โจมตีเราไม่ได้ นี่คือสูตรการเล่นของผมนะ ครบแล้วไป กลับ อยู่ทำเหลาอะไรเรา โอ้โหเต็มเลย โอเคเราจะไปหลับก่อนแล้วกัน ไปโลดไปโลดไปโลดมาอยู่แล้วมาอยู่แล้วมาอยู่แล้ว อ๋อได้ยินเสียงหอกมาแต่ไกลเลย อาจับ <sighs> อ่าฮะ เดี๋ยวรู้สึกว่ากล่องดวงตาเราจะต้องเอาไปไว้อีกที่หนึ่งนี่นะ ไป ออปชั่นเสริมครบชุด ตายไม่ต้องกลับ โอ้โหสีแดงเลยอลาม อยากรู้ครับตรงนี้เลยได้ไหม ครับได้ โอเค รอบนี้ จะผิดหวัง เฮ้ย เอา อะไรกันนี่อะไรกันครับนี่ ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ ปึ้ม ภารกิจเราคืออะไรนะ บอสอยู่ทางนี้ อ้าว ออกได้ใช่ป่ะ ก็นี่ อันนี้ไม่ใช่ยักษ์ลาวา เอาเฮ้ย เสียงหายไปซะแล้ว เฮ้ยนั่นตัวอะไรไม่รู้แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเสียงหายไปไหม อ๋อนี่คือยักษ์ลาวาเหรอ แต่นี่มันดูกระจอกไปนะ มาดิ เสียงหายไปแล้วเสียงตัวเกมหายไป มา ไม่รู้ว่ามีตัวอะไรไหม แล้วนี่คือหินอะไรอ่ะ เราต้องขุดนะ เอ้ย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  ซิกัน ซิลากิ อ่านยาก ไม่รู้อะแต่มันน่าจะเป็นทรัพยากรสำคัญขุดไว้ก่อน โอเควันนี้เราก็สำเร็จแล้ว แค่นี้เสียงตัวเกมก็หายนะก็ ช่างมัน ก็เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้เราก็ไปอีกฝั่งได้แล้ว ตอนนี้ เพราะไว้แค่นี้ก่อนก็ภารกิจของเราก็สำเร็จแล้วนะครับก็เป็นภารกิจเลยนะ ชนะยักษ์โกเลมชนะอะไรไม่รู้โอเคสำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้สร้างประตูเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปชนะยักษ์มังกร อะไรไม่รู้ยักษ์ลาวาไม่รู้จำชื่อไม่ได้ ก็ตอนนี้ เราก็จะเอาไว้แค่นี้นะครับ ก็ใครที่ชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ แต่ว่า ก่อนไปก็ เอาเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยกลับ เอาแล้วไง โอเค ไปแค่นี้ ของที่ได้จากนรกก็ไว้นี่ ปึ๊บ ลงตาด้วย จัดเลี้ยงด้วย ไปแค่นี้ครับ ไปละ